ไฟต์ในฝัน บิ๊กบอสชาตรี จัดให้ประกาศ รถถัง vs ทาเครศึก ONE 165 ญี่ปุ่น ชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ONE ประกาศข่าวใหญ่ให้แฟนหมัดมวยทั่วโลกได้เฮโดยเตรียมยกทัพ ONE กลับไปจัดการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นอย่างยิ่งใหญ่รับศักราชใหม่ปี 2567 ชูโรงคู่หยุดโลกระหว่างซูเปอร์สตาร์ชาวไทยรถถังจิตเมืองนนท์และซูเปอร์สตาร์แดนซามูไรทาเครเซกาวาที่จะประมือกันภายใต้กติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทซูเปอร์ไฟท์ 5 ยกในศึก ONE 165 รถถัง vs ทาเครซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่อาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียว สิ้นสุดการรอคอยสำหรับไฟต์ในฝันที่แฟนหมัดมวยทั้งไทยและเทศตั้งตารอระหว่างแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอ รถถังจิตเมืองนนท์และแชมป์K1 หลายสมัยชาวอาทิตย์อุทัยทาเครเซกาวาซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีการส่งสารท้าทายกันไปมาผ่านโลกโซเชียลว่าต้องการประจันหน้าวัดฝีมือซึ่งกันและกันจนกระทั่งทาเครจรดปากกาเซ็นสัญญากับ ONE อย่างเป็นทางการเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและประกาศชัดเจนว่าเขาตัดสินใจเข้าสู่ชายคา ONE เพราะต้องการประมือกับรถถังเป็นเป้าหมายหลัก นอกจากคู่เอกในฝัน รถถัง vs ทาเครแล้วยังมีอีกหนึ่งคู่ dream fight ระหว่างจอมซับมิชชันระดับตำนานของญี่ปุ่น ชินยะอาโอกิ และนักปล้ำรัดจับล็อกชื่อดังชาวอเมริกันเซตนอตคัตด้วยซึ่งทั้งคู่เคยถูกวางตัวให้เจอกันก่อนหน้านี้แต่ต้องคลาดแคล้วกันไปหลายครั้ง ศึก ONE 165 ถือเป็นการกลับไปจัดการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 4 ปี ซึ่ง ONE ได้รับความร่วมมือจากพันธมิตรรายใหม่รากูเตน รอเคียเทน ผู้นำด้านอีคอมเมิร์ซรายใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่นร่วมด้วยองค์กรด้านการตลาดและ sport entertain ยักษ์ใหญ่ Never Say Never NSN และเจ้าของแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งการถ่ายทอดสดกีฬาและความบันเทิงของญี่ปุ่น ABEMA เพื่อร่วมกันเผยแพร่ศึกประวัติศาสตร์นี้สู่สายตาแฟนกีฬาทั่วโลก นายชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ CEO ONE กล่าวว่า ผมรู้สึกตื่นเต้นที่ ONE จับมือกับรากูเตน ซึ่งเป็นแบรนด์ที่สั่งสมชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมายาวนานและมีความหลงใหลในนวัตกรรมร่วมกัน เพื่อนำอีเวนต์ครั้งยิ่งใหญ่นี้มาจัดที่อาริอาเกะ อารีนา ONE เป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในญี่ปุ่น ซึ่งมีประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการต่อสู้สืบทอดมาอย่างยาวนาน โดยที่ผ่านมาอีเวนท์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ ONE หลายรายการก็เคยจัดขึ้นที่โตเกียวมาแล้ว และด้วยความร่วมมือกับ Rakuten Ticket และ NSN เราแทบรอไม่ไหวที่จะเปิดศักราชใหม่ด้วยการกลับมาจัดการแข่งขันที่ญี่ปุ่น ศึก ONE 165 จะถ่ายทอดสดให้ได้รับชมทั่วโลกในรูปแบบ Pay Per View PPV ซึ่งแฟนกีฬาสามารถซื้อล่วงหน้าได้ที่ Rakuten Ticket โดยรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการซื้อ PPV ในประเทศไทยจะประกาศให้ทราบต่อไป ติดตามข่าวสารอัปเดตของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onefc.com และ Instagram ONEChampTH